สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้ อาจารย์จะมา แนะนำนะคะวิธีการ Export นะคะตัว Database หรือว่าตัวฐานข้อมูลนะคะ อันดับแรกเลยนะคะนักศึกษาจะต้องทำการเข้าไปที่ ตัวโปรแกรม XAMPP นะคะก็คือทำการเปิดเหมือนเดิมเลย Start Apache เนาะแล้วก็ Start MySQL นะคะหลังจากนั้นคลิกไปที่ Admin อ่าเขาก็จะลิงก์มาที่ยัง localhost ถูกต้องไหม คราวนี้โปรเจกต์ของเราเนี่ยก็ จะประกอบไปด้วยหนึ่งแหละ Database ใช่ไหมคะ ซึ่งวิธีการนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมาสอน Export Database ง่ายๆ เผื่อในกรณีที่เราอยากจะไปเปิดรันโปรแกรมหรือรันระบบเนี่ยที่เครื่องอื่นที่เครื่องอื่น ซึ่งระบบเนี่ยมันประกอบไปด้วย สอง ส่วนถูกไหมคะ ก็คือส่วนแรกก็คือส่วน Database หลังบ้าน ส่วนที่ สอง ก็คือส่วนหน้า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ หรือว่าหน้า Interactive ที่ใช้กับ User ก็คือตัวโปรแกรม Access อ่า แสดงว่า เวลาจะเปิดโปรแกรมหรือจะเปิดระบบไม่ว่าจะเป็นระบบปริญญานิพนธ์ระบบจองยืมคืนหนังสือหรือระบบ อะไรต่างๆที่เราพัฒนากันเนี่ยจะต้อง มีสอง เขาเรียกว่าอะไรสอง process คู่กันก็คือ Database หลังบ้านกับหน้าบ้านนะคะ วิธีการนะคะให้นักศึกษาไปที่ตัวชื่อ ก้อน Database ของเรานะคะในที่นี้อาจารย์ขอยกตัวอย่างก้อน Database ของอาจารย์เนาะที่ชื่อว่า ดี บี นะคลิกเข้าไปข้างใน ดี บี เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย ซึ่งอาจารย์สร้าง entity หรือว่าตารางเนี่ยไว้ประกอบไปด้วย user type product out type out product นะคะมีอยู่ประมาณ ห้า ตารางด้วยกัน อาจารย์จะ export ตารางนี้นะคะอาจารย์ก็คลิกไปที่ชื่อตารางนะคลิกไปที่ชื่อตาราง ให้ดูว่าในฐานข้อมูลก้อนนี้ประกอบไปด้วยตารางอะไรบ้างอ่าสมมติว่ามี ห้า ตารางเนาะอ่าเราเช็คแล้วว่าครบถ้วนนะคะ หลังจากนั้นให้ไปที่ export นะคะไปที่ export ตัวนี้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเขาจะบอกว่า format ก็คือเป็น เอส คิว แอล นะคะซึ่ง format ตัวเนี้ยมันก็มีเยอะแยะเลยเห็นไหมเป็น ซี เอส วี ซี เอส วี เนี่ยคล้ายๆกับ ไฟล์ Excel นะหรือว่าไฟล์ Excel นั่นแหละนะคะที่มันจะเจนเป็นคอลัมน์เป็น row ให้นะคะแต่ในที่นี้เราจะใช้เป็น MySQL เอส คิว แอล นะคะ เขาก็บอกว่าเป็นแบบรวดเร็วไหมในการแบบว่าบีบอัดข้อมูลนะคะเราก็เลือกตามที่ format เขาให้มาเลยนะคะหลังจากนั้นคลิก Export นะคะ แล้วก็รอมันจะแป๊บเดียวถ้าในกรณีที่ตารางหรือว่าฐานข้อมูลเราเป็นก้อนเล็กๆนะคะ เราก็ได้ ก้อนข้อมูลหรือว่าฐานข้อมูลมาแล้วเรียบร้อยหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นพอเรา Export เสร็จนะคะ สิ่งที่นักศึกษาต้องทำนะคะคือหนึ่งนักศึกษาจะต้อง Export ก้อน Database คู่กับตัวระบบ ควบคู่กันก็คือมีสองชิ้นนั่นแหละนะคะ แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็คือวิธีการ Export ก้อน Database ก้อน Database นะคะเอาไปใช้เปิดกับเครื่องอื่นๆ หรือในกรณีที่ต้องการย้ายเครื่อง หรืออยากจะไปเปิดระบบที่อื่นนะคะ โดยใช้มีฐานข้อมูลเดิมตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะคะสำหรับเรื่องของการ Export Database ค่ะ